สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังดอกแก้ว family นะคะ วันนี้ก็มา ร่วมงานวันเกิดของคุณแม่สมพิศนะคะ คุณแม่สมพิศท่านได้จัดงานนะคะ มีช้างมาทั้งหมด สิบเจ็ด เชือกนะคะ
ถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ก็มี แม่ละอองดาวห้องน้ำเพชรแล้วก็น้ำค้างน้ำทิพย์นะคะ คุณยายบัวทอง คุณยายบัวลอย สร้อยเพชร คุณยายทองคูณนะคะ คุณยายนวลจันทร์มาหลังเลย วันนี้มาสาย ต้องลงโทษคุณยาย <laughs> คุณยายมาสายเลยนะคะ คุณยาย คุณตาคำแสน แล้วก็ก้อนทองนะคะ เอื้องหลวง ดอกแก้ว น้องแอนรถถัง คุณยายบัวลอย ปุกกี้แม่สร้อยนะคะ ทั้งหมด สิบเจ็ด เชือกนะคะ แล้วก็น้องฝันด้วยนะคะ มายินดี กับคุณแม่ สมพิศนะคะ ขอให้คุณแม่มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่
ขอให้คุณแม่รวยเงินรวยทองนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ
คุณแม่สมคิดนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคุณแม่นะคะ สาธุที่ได้มาร่วมอวยพรให้คุณแม่นะคะ
น้ำค้าง
ได้เลย
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าพากันสะออนพากันอ่อนสอน
โยกแล้วโยก
ผู้สาวพากันอ่อนสอน
โยกแล้วโยกแล้วนะคะโยกแล้ว
สะออนนำกันเบิด ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
มาเยอะที่เห็นสิบสามเชือกแล้วนะคะ แม่ขายังร่วมทายสนุกกันเข้ามานะคะแม่แม่ขาว่าวันนี้นะคะมีทั้งหมดกี่เชือกนะคะ
อ้าวสิแปลให้ฟังบาด แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนางตายนั่นล่ะจังสั่นบ่
ตามไปเลยนะคะ
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ่าวพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนสะออนนำกันเบิดใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
ยายเพชรฤดู
บอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
ยายทองคูณยายประคอง ทองคูณนะคะ แล้วก็
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday
ยายทองคูณแล้วก็ โรทัศน์
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ใส่พุงด้วยนะคะท่าใหม่นะใส่พุงด้วยเอาใหม่น้ำค้างใส่พุงใหม่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ก็มา Happy Birthday
น้องสะเดา birthday อีสาน
ใจและอะไร
ขออวยพรวันเกิดและที่ไม่ใช่วันเกิด ขอให้มีความสุขทุกทุกๆท่านนะคะ
โอ้
ขอให้บุญให้ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้รวยแล้วรวยอีกนะคะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะคิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ
อ่ะพร้อมยัง ก็จะให้น้ำค้างนะคะเป่าเค้กเป่า
ก็จะให้น้ำค้างเป่าเค้กนะคะอวยพรให้คุณแม่นะคะ
วันเกิด มาค่ะโบนทูเป่าเป่าน้องเป่าเป่า
เชือกเลยนะคะก็ ขอ
กวาดไหมเซ็งอยู่ป่ะ
นะคะ
เนาในเฮ้ยเป่ามามาค่ะคุณแม่สมคิดนะถ้าดูอยู่ชมอยู่อธิษฐานไปพร้อมๆกัน
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่สมคิดนะคะ
โบนทูเป่า
น้ำค้างก็ร่วมนะคะอวยพร Happy Birthday ให้คุณแม่ด้วยนะคะ
เป่าเลยมาไกลๆ โบนทู โบนมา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 โบนทู
สันต์วันเกิดค่ะ
เป่า ว้า
เอ
ย
ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะค
เก็บที่เราก่อน
ค่ะขอให้คุณ
ะ
โอ้
แม่น้ำ
เป่าจะไหนแห้งแค่
รวยแล้วรวยอีกนะคะ
หวังสิ่งใดก็ขอให้
โอ
อย่าเจ็บอย่า
้
สมความมุ่งมั่น
ไข้นะคะ
ไอ้กลาง
ปรารถนาทุกประการ เลยนะคะ
นี่นะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ที่
ยิ่งขึ้น
ถ่ายคลิปให้
ใส่กัน
ไปนะคะ
นะคะอยาก
นะคะก็หมอ
จอ
ใน
นะคะ
นะคะในสาวมีเครื่อง
วันเกิดของ
มาร่วม
เดียวนะคะ
คุณแม่สมคิด
อวยพรนะคะ
ตอนนี้นะคะ
นะคะ
วันเกิดให้คุณแม่นะคะก็ขอให้
แม่ควานไลฟ์สดนะคะ
นี่นะคะช่องแม่พรพังเมืองจันทร์นะคะก็ขออวยพรนะคะ
คุณแม่จงมีแต่ความสุขนะคะ ความสุขความดัน นะคะ
ครอบครัวยายหนูก็ขออวยพรให้คุณแม่สมคิดมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอให้วันเกิดกับคุณแม่สมคิดนะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะกิจการงาน
นี่นะคะ
เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่
เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ท่านนะคะ
เอาไปแบ่งให้น้องกินด้วยไปเลย
จะ การงานสุขภาพร่างกายก็ขอแข็งแรงแข็งแรงนะค
อาที่บ้านอันนั้นเฮ็ดหยัง
นะคะ
ะ
พวกเขาเฮ็ด
ให้คุณแม่
คุณแม่
หยังอ่ะ
สมคิดจ๋านะคะ
เทียบ
อันนี้ก็รวบนะคะ Happy Birthday ให้คุณแม่แล้วนะคะ
สวัสดีพี่ลุงค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้ย
สวยสามนาที
นี่นะคะ
พร้อมถอดแล้วค่ะบริษัทข้าง
น้อง จะออกแล้วนะคะ
ป้อมทอด ป้อมทอด
แล้ว
ปลาสวยจังนาทีบอกสองนาที
ตอนนี้ก็พิธีก็เสร็จแล้วนะคะ
สวยสองนาที
ทำบ้านคิดนะลูก
ช้างก็ร่วมยินดีกันหลายเชือกเลยนะคะร่วม Happy Birthday นะคะให้คุณแม่นะคะ
นะ ก็ตอนนี้นะคะก็เฉลยเลยนะคะแม่ขามีท่านที่ทายถูกนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะมีท่านที่ทายถูกนะคะคุณพี่
รวมคุณ เรื่องเลยนะคะ ลอยนะคะ นะคะ
อัชราพรค่ะ
เย
ตบมือให้คุณพี่อัชราพรด้วยนะคะ
้ เอาแตงโมหนึ่งลูก
นะหนึ่งลูกนะคะคุณพี่อัชราพรจะให้เชือกไหนคะ
ขึ้นมา
เอฟ ซี ท่านใดที่ทายถูกก็ ทายถูกว่าจำนวนช้างมากี่เชือกนะคะ
ด้วยนะคะที่ทายจำนวนถูกนะคะ
ก็แม่
นะคะวันนี้นะคะวันนี้ได้ฟังเพลงเพราะจากแม่ควานและก็พ่อควานแน่นอนนะคะแม่ซีนะคะโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่า
นี่นะคะช่องแม่พรทางนู้นคุณยายบัวลอยอยู่ทางนู้นโอ้โห ใส่ก็สวยเลยคุณยาย นะคะ แม่พรทางเมืองจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
สามหลานก็น่าจะเป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังดอกแก้ว
ใช่ไหมคะ
family ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้นะ ช้าง มาร่วมกิจกรรมที่บ้านสาม